จดหมายจางวางหร่ำฉบับนี้ จะเป็นเสมียนโรงสีแล้วจะเรียนปริญญาตรีไปทำไมคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่ Sabaijung Station คุยกันวันละนิดค่ะ ก็จดหมายจางวางหร่ำเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลย พี่ก็จะแบ่งให้มันสั้นลงนะคะ เพื่อเราจะได้ฟังแล้วไม่เบื่อค่ะ อันนี้เป็นจดหมายฉบับที่สาม จะไปอยู่สองคลิปนะคะ ฉบับนี้ จางวางหร่ำเนี่ยก็จะตอบจดหมายลูกชาย ซึ่งในสนเนี่ยไปเรียนอยู่ที่อังกฤษ แล้วก็เกิดความมุ่งมั่นขยันมาก อยากจะเรียนต่อระดับปริญญาตรี คืออยากเรียน บี เอ ศิลปศาสตร์นั่นเองนะคะ ที่มหาวิทยาลัยที่อังกฤษ แต่จางวางหร่ำเนี่ยเขาไม่เห็นด้วย โดยเหตุผลของจางวางหร่ำเนี่ยคิดว่าการเรียนแค่จบ Public School หรือประมาณ High School เนี่ยก็น่าจะพอแล้วสำหรับการทำงานเป็นเสมียนโรงสีนะคะ แล้วจางวางหร่ำก็ให้เหตุผลอื่นๆอีก ซึ่งเป็นแนวกระทบกระเทียบเปรียบเปยต่างๆ หลายประเด็นเลยล่ะค่ะ ซึ่งฟังแล้วก็ขำดีนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ดีค่ะ ก็เดี๋ยวลองฟังดูนะคะ ไงพี่ฝากกดติดตามช่องสบายจังด้วยค่ะ เราไปฟังกันเลยค่ะ ฉบับที่สาม ฉะเชิงเทราวันที่สิบสี่พฤศจิกายน ถึงเจ้าสนผู้บุตร จดหมายของเจ้าเขียนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เรื่องที่เจ้าเกิดความเพียรใหญ่โต ถึงจะเรียนเอาดีกรี บี เอ นั้น ข้าได้รับแล้ว ขอสรรเสริญความมักใหญ่ใฝ่วิชาของเจ้า แต่อุบายของเจ้าบางเหมือนจอหนัง ถึงข้าจะแก่แล้ว ก็มีแว่นตาใส่พอเห็นได้ว่าจะยกเอาการเรียนวิชาขึ้นอ้างให้เป็นหมอกบังตาข้า เท่ากับเอาขี้ผึ้งสีปากมาทาแว่นตาข้าเสีย เพื่อไม่ให้ข้าเห็นในเวลาที่เจ้าทำตัวหัวหกก้นกวิดเล่นตามชอบใจ เจ้าต้องเข้าใจว่าเจ้ากลับมาจะทำการในโรงสีข้าวแลที่ที่จะเรียนเอา บี เอ ในการสีข้าว ก็คือโรงสีนั่นเอง ออกฟอร์ดและเคมบริดจ์ไม่มี professor ที่จะสั่งสอนและสอบไล่ให้ดีกรีเจ้าในวิชาประเภทนี้ได้ ด้วยไม่มี Light Music School ที่ออกฟอร์ด หรือ Light Music ไตสเปอร์ที่เคมบริดจ์ เจ้าจงอย่าหลงว่า University จะทำให้เจ้าเป็นเสมียนที่โรงสี ดีสมกับเงินและเวลาที่เสียไป ถ้าเจ้าเรียนได้ตลอดตามวิธี Public School ก็พอใช้อยู่แล้ว มนุษย์เราบางคนเล่าเรียนมีความรู้เป็นอันมากจากสมุดตำรา บางคนมีความรู้ด้วยเรียนจากความคุ้นเคยและความสังเกต แต่บางคนรู้จาก axiom ที่หนึ่งที่อยู่ในตำรายูคลิด ซึ่งแปลตามแบบเรียนว่าสิ่งทั้งหลายซึ่งเท่ากับสิ่งอันเดียวกัน สิ่งเหล่านั้นเท่ากันหมด และเอ็กเซียมที่เก้าซึ่งแปลว่าจำนวนเต็มย่อมใหญ่กว่าส่วนของมัน ถ้าเจ้าไม่เคยเรียนยูริก เจ้าก็คงไม่เข้าใจ คนบางคนทราบเอ็กเซียมที่หนึ่ง แต่ไม่เคยรู้เคยเห็นว่า เรือจ้างของเจ้าเขียว กว้างยาวและลึกเท่ากับเรือจ้างของเจ้าแดง เรือจ้างของเจ้าเส่งก็เท่ากับเรือจ้างของเจ้าแดง เพราะฉะนั้นเรือจ้างของเจ้าเขียวกับของเจ้าเส่งเมื่อเวลาไปจดทะเบียนเจ้าพนักงานคงกำหนดไว้ว่าจะรับคนโดยสารได้เท่ากันทั้งสองลำ ส่วนเอ็กเซมที่เก้านั้น เจ๊กขายหมูมันก็ย่อมทราบอยู่ทุกคนว่าหมูทั้งตัวมันต้องมากกว่าขาหมูอันเดียวอยู่เอง คนซึ่งมีความรู้จำเพาะที่ได้เรียนจากตำราหรือจำเพาะที่ได้เรียนจากความสังเกต เคยได้เห็นได้ยินนี้ใช้ไม่ได้ มันยังไม่พอ ด้วยมันรู้แคบ รู้ไม่จริง มันต้องคนที่เรียนรู้จากตำรา มาลองทำเห็นได้จริง จึงจะใช้ได้ ถ้าเจ้าเปิดดูในคัมภีร์ของอำแดงบีตัน เจ้าจะทราบได้ว่า ถ้าจะทอดเนื้องัวกับหอมฝรั่ง เจ้าจะต้องทำอย่างไร แต่ถ้าเจ้าลองทอดดูก็คงกินไม่เป็นรส ส่วนเจ๊กพ่อครัวทำกับข้าวที่กุ๊กชอบ มันก็เกิดมาไม่เคยรู้ว่ากอข้อฝรั่งมีกี่ตัว แต่โดยความเคย มันก็ทอดเนื้องัวกับหอมฝรั่งได้บ้าง แต่กินไม่เป็นรสเหมือนกัน สู้ยายฝรั่งอ้วนเจ้าของโภชนสถาน ที่เคยเรียกกันว่าโฮเทลยายอ้วนไม่ได้ เพราะยายนั่นแกรู้สูตรศาสตร์ด้วย แกทำเป็นด้วย บรรดาวิชาต่างๆที่เจ้าเรียนมาแล้วนั้น คงใช้เป็นประโยชน์ในบริษัทนี้ได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ภาษาลาตินไปตลอดตำราดาว แต่บางอย่างก็มีที่ใช้น้อย เช่นภาษาลาตินคงได้ใช้ แต่เมื่อกุชื่อตัวอย่างข้าวเปลือกข้าวสาร แลไม้ต่างๆที่ส่งออก พิพิธภัณฑ์ฝรั่งแลตำราดาวจะใช้ในการบอกขายข้าวได้บ้างกระมัง เป็นต้นว่าเวลาที่ดาวพระนู่นไปเกี่ยวข้องกับดาวพระนี่ แสดงว่าอีกสองเดือนข้าวจะแพง ให้คนทั้งหลายรีบซื้อข้าวโรงสีจางวางหร่ำเสียแต่ราคายังต่ำเถิด ดังนี้เป็นต้น เจ้าจะเห็นได้ว่า แต่เจ้าได้ร่ำเรียนเพียงเท่านี้ ก็ยังไม่ค่อยจะมีทางใช้วิชาได้ทุกประเภท เพราะฉะนั้นเจ้าไม่ต้องศึกษาวิชาชนิดที่ยืดยาวให้ลึกซึ้งนักก็ได้ ถ้าเจ้ากระหายจริงๆ จะหาเวลาเรียนต่อเอาเองบ้าง ก็คงไม่ขัดข้อง เพราะเจ้ามีทางอยู่แล้ว เมื่อข้ากล่าวว่าให้เจ้ารีบเรียนให้มากๆนั้น ข้าหมายความอย่าให้เสียเวลามาก ถ้าเจ้าเรียนสูงได้ ต่อเมื่อไม่ต้องคิดถึงเวลา ก็อย่าให้มันสูงเกินต้องการไปเลย เปรียบเหมือนถ้าเจ้ามีเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมง ถ้าทำขนมจีบได้ก็ดี ถ้าทำไม่ทันเอาแต่เพียงปั้นสิบก็ได้ ซึ่งจะไปเสียเวลาอีกครึ่งชั่วโมงสำหรับทำปั้นสิบให้เป็นขนมจีบนั้นไม่ควร ข้อสำคัญที่เจ้าต้องหานั้นคือ ต้นทางที่จะนำให้เจ้ารู้จักถนนที่ควรเดิน การเล่าเรียน ก็คือการเรียนให้รู้ทาง และรู้พอที่จะเรียนต่อไปได้ ข้าไม่ได้ตั้งใจให้เจ้าหอบเอาวิชาเมืองฝรั่งกลับมาเสียให้หมด ควรจะปล่อยไว้ให้คนข้างหลังข้างหลังเขาบ้าง ในเวลานี้เด็กหนุ่ม ถ้ามันไม่รู้เรื่องอะไรเลย มันก็เอาตัวไม่รอด เพราะฉะนั้น จึงให้เจ้าเรียน แต่ไม่ต้องการให้เจ้ามีความรู้มากกว่ามนุษย์อื่นๆ เพราะถึงเจ้าจะรู้มากเท่าใด เจ้าก็คงไม่เป็นเอ็ดดิสันหรือมาร์คโคนีหรือใครๆที่เดาะความรู้ของโลกให้สูงขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่ง และได้กำไรเป็นอันมากด้วยการที่เดาะนั้น ข้าลงมือหากินอย่างไรก็ได้เล่าให้ฟังแล้ว คือลุงก่อม แกว่าข้ากินข้าวจุนัก แกจึงเตะออกจากบ้านให้เที่ยวหากินเอง ข้าไม่มีอย่างอื่นนอกจากจะเชื่อคำลุงกล่อม จึงเที่ยวหากินเอง จนบัดนี้มีข้าวหลายฉาง กินไม่หมด ต้องส่งไปขายเมืองนอก ทุกเที่ยวกำปั่น แต่เวลาที่ข้าลงมือหากินนั้นไม่เหมือนกับเวลาที่เจ้าจะลงมือ เพราะเมื่อกันนู้นมันทำอะไรทำกันง่ายๆ เท่ากับแต่โบราณสั่งต่อเรือรบ ได้คราวละร้อยลำ ไม่ช้าก็แล้ว เดี๋ยวนี้ใครจะต่อเรือรบสักหกลำ จะต้องกะโปรแกรมว่า สิบห้า ปีจึงจะแล้ว เงินที่ต้อง แบ่งออกจากงบประมาณปีละเท่านั้นเท่านี้บางทีต้องกันภาษีอากรบางชนิดไว้สำหรับเป็นเงินต่อเรือเสียทีเดียว ดูมันยืดยาวนัก ถ้าจะเอาเร็วอย่างเยอรมันเดี๋ยวนี้ บางทีโปรแกรมที่ตั้งไว้แล้วก็ต้องเปลี่ยนไปใหม่ พูดถึงเรื่องเก็บภาษีไปต่อเรือรบ เมื่อวานซืนเห็นในหนังสือพิมพ์ว่าภาษีที่เยอรมันกันไว้จำหน่ายส่วนนี้ ประเภทหนึ่งคือภาษีคนตาย เมื่อข้าลงมือหากินนั้นอะไรอะไรมันง่าย ไม่ต้องรู้เลขเศษส่วน ก็พอคิดทุนคิดกำไรได้ เดี๋ยวนี้เกือบจะต้องรู้ตำราดาว จึงจะค้นกำไรถูก และเมื่อค้นพบแล้วก็มักอยู่ราวๆเดซิมอลที่สาม มันหาเหมือนเมื่อกระโน้นไม่ ในเวลานี้บาทหนึ่งมันก็สี่สลึงอยู่อย่างแต่ก่อน แต่มันมักเป็นสลึงงองอไปเสียสองสลึง เปรียบความอย่างเดียวกับกำไร แต่ก่อนถ้าได้ห้าบาท มันก็ห้าบาท เดี๋ยวนี้ถ้าได้กำไรห้าบาท มันก็เป็นค่าเครื่องสึกหรอ เสียเฟืองหนึ่ง ค่าใช้สอยต่างๆเสียสองสลึง ยังค่าอะไรต่ออะไรอีกมากมายจนเกือบว่า ถ้าอยากจะรู้กำไรจริง ก็จะต้องเรียกนักปราชญ์ทางเลขมาจากเคมบริดจ์ วิธีคิดเลขชวางกลต่างๆเหล่านี้มันง่ายไปเสียหมดแล้ว ใช้คิดต้นทุนกำไรอย่างใหม่ๆไม่ได้ แต่ถึงกระนั้นในเวลานี้ก็ยังมีช่องทางที่คนใหม่ๆจะหากินได้เหมือนแต่ก่อน ถ้ามองแต่เผินๆก็ไม่พบ อย่างเมื่อสามสิบปีที่แล้ว ถ้าเจ้าแบกปืนคาบศิลาไปทุ่งสระปทุม ก็ยิงนกซ่อมได้เต็มกระจาด เมื่อสิบปีมาแล้ว ปืนแฝดธรรมดาไปเพียงบางซื่อก็ได้นกล้นหม้อแกง เดี๋ยวนี้มันต้องขึ้นรถไฟไปเกินๆพระปฐม อีกห้าสิบปีจะยิงนกซ่อมก็ต้องขนปืนแก๊ปเล็งลูกปลายขึ้นพโยมยานไปตามขอบขอบป่าหิมพานต์ การงานอื่นๆก็เหมือนกัน แต่ก่อนจะผัดหมี่ก็ไปซื้อเส้นมาจากโรงเจ๊ก เดี๋ยวนี้จะต้องซื้อเส้นมาจากประเทศอิตาลี จึงจะเป็นหมี่ดุสิต หม้อน้ำ เครื่องไฟ แต่ก่อนถ้ารั่วเอาโคลนกับแกบแปะก็พอไปได้ หม้อน้ำเดี๋ยวนี้ถ้ารั่ว ก็อยากจะละเลยทิ้งเสียรู้แล้วรู้รอดไปทีเดียว การงานในบริษัทใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้มันต้องมีหมอความ หมอยา เอนจิเนียร์ จินตกวี และอะไรบ้าง ก็นึกไม่ทัน ไม่ช้าคงจะต้องหาจ้างนักพรตฤๅษีชีไพรไว้ให้พร้อม จึงจะมีคนทำงานทุกแผนก จดหมายฉบับที่สามยังไม่จบนะคะ ยังมีต่อไปในคลิปหน้าค่ะ ฝากติดตามช่องสบายจังด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ